พามาชมบรรยากาศงานข้าวเม่านะครับที่
คนทั้งหมดเลยนะฮะ ดูครับบรรยากาศ
เวลา
ทุกคน ผมหันไปเห็นนะสังเกตอยู่ วัยรุ่นขาวๆครับ ครับ ของแท้ครับ
ทำได้ทำไอ้ก็เราซื้อ เรา
ลงมาที่ลานนะครับผม
สวัสดีครับพวกผมมีน BT CHANNEL นะครับ วันนี้นะครับผมก็พามาชมบรรยากาศงานข้าวเม่านะครับ ที่ ตำบลเขาขาวนะครับอำเภอละงูจังหวัดสตูลนะครับ เดี๋ยวบรรยากาศจะเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวผมก็พาทุกคนทุกท่านไปรับชมกันนะครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมกัน ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้ง ไปเจอกันในงาน
ดูครับทุกคนบรรยากาศดีมากนะครับริมทุ่งนากลางทุ่งนาเลยครับ ตอนนี้พระอาทิตย์ก็กำลังจะตกแล้วนะฮะ ครับนี่ก็คือเป็นผู้คนทั้งหมดเลยนะฮะ ดูครับบรรยากาศ
เวลาได้ทั้งนั้น
เดี๋ยวผมก็ว่าชมเรื่อยๆนะครับตรงนี้ ฝั่งนี้ก็จะเป็นโซนอาหารโซนร้านค้านะฮะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นเวทีนะครับผม ไป เราจะได้ขึ้นด้านบนไหม ผมไม่ขึ้นดีกว่านะคนเยอะ นะครับ บรรยากาศดีมากครับทุกคนดู ครับ งานข้าวเม่านะฝั่งนู้นก็จะเป็นจุด กางเต็นท์ครับสามารถมาพักผ่อนกันได้นะฮะ นี่ฝั่งนี้ก็จะเป็นจุดชมวิวนะฮะ นี่ครับ อันนี้จะเป็นหุ่นไลกาไหมหุ่นไลกาไหม ตัวโคตรใหญ่เลย <laughs> กี่เมตรได้3 เมตร2 เมตรนะฮะนี่ ไปนะครับเป็นทุ่งนาซะส่วนใหญ่นะฮะ เรามาฝั่งนี้ดีกว่า บรรยากาศดีมากครับ แต่ว่าบรรยากาศด้านหลังโคตรสุด นี่ครับด้านหลัง ประมาณนี้เลยครับผม ทุกคน ผมหันไปเห็นนะสังเกตอยู่แป๊บหนึ่งนะครับก็จะเป็น หนังขายยาหรือว่าหนังกลางแปลงนั่นเองครับผมถ้าใครทันเด็กๆก็นั่นแหละครับ มาชมกันได้นะนี่จะเป็นเครื่อง ฉายหนังครับผม หนังกลางแปลงนะฮะ นี่ครับ แล้วก็นั่นแหละครับที่ผมเห็นที่นั่งเมื่อกี้เนี่ยนี่ครับสามารถนั่งดูหนังได้เลยฮะ สุดครับผมเดี๋ยวซูมให้ดูนี่เครื่องฉายหนังกลางแปลงนะฮะ ฟินแน่ครับคืนนี้บรรยากาศเย็นๆหนาวๆเย็นๆ นะครับ ไป ไปเลยนี่วัยรุ่นขาวๆครับ <laughs> โอ้ยสุดหล่อสุด นี่ครับข้าวเม่าครับผม
เอาใช่ไหมพูดนะ จ้ะ ก็เจ๊กันนะเจ๊อยู่บ้าน ต้ม บังนับกันนับเจ๊ ไม่ทำเนี่ยอะไรอ่ะ นุ้ย
นี่ครับตำข้าวเม่าครับ ของแท้ครับ
น้องนับไปมึงน้องนับไปมึงเอา
เฮ้ย <laughs> สามคนแล้ว
ทำเลยทำเลยเจ๊ก็ว่ามาวันนี้ก็มาเลยมา
ไอ้ก็เราซื้อ เออเราซื้อเอาจักรอยกันหน่อย
อืม
แปล เดี๋ยวมันเด่นนี่นั่นนี่หนุ่ยโบ
ไปแล้วครับผม นะครับหลังจากที่เราได้ไปถ่ายที่ตำข้าวเม่าแล้วมาแล้วนะผมก็ได้เห็นมาแล้วนะครับว่า นั่นแหละครับวิถีโบราณนะครับก็ใช้ครกสากกระเบือสากใหญ่เลยนะฮะ ตอนนี้ผมก็ได้ลงมาที่ลานนะครับผม อันนี้ก็คืออะไรเป็นร้านแน่นอนกาแฟดีฟนะครับผม นี่ ดูครับมืดแล้วครับตอนนี้ ฝั่งนู้นก็จะเป็นลานกลางเต็นท์นะฮะ ตรงที่ผมยืนอยู่หรือว่าเดินอยู่ตอนนี้เป็น นาครับผม ทุ่งนานั่นเองนะฮะ นี่ครับ บรรยากาศดีมากนะฮะ นี่ นะครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็น โรงหนังครับผมหรือว่าแปลงโรงหนังนั่นเองฮะ บรรยากาศดีมากครับผมดู ผมนึกว่าตัวจริงครับผม นี่ ผมนึกว่าตัวจริงครับ ผมนึกว่าของจริง บรรยากาศดีมากนี่ ประมาณนี้เลยฮะ